สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เปิดตัวด้วย GS เนาะเอาง่ายๆเลยว่า ตอนนี้นะครับผมเปลี่ยนรถแล้วก็คือขายของเล่นที่บ้านทั้งหมดเพื่อมาซื้อ GS นะครับเป็น BMW R1200gs LC นะครับก็คันนี้มีประวัติก็คือว่าเป็นรถของเพื่อนผมนะครับก็คือว่าเขาซื้อมาแล้วก็เขาขี่น้อยมากแค่10,000กว่าโล แล้วก็เลิกขี่เราก็เลยโอเคขอดูแลต่อ เราก็เลยขายสมบัติ รถของเล่นที่บ้านทั้งหมดเพื่อมาเอาคันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงว่า คนที่จะเล่น GS นะครับ มันจะมีด้านมืดอะไรที่ต้องเจอนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงว่ามันดีขี่ดีแค่ไหนคุณสมบัติอะไรยังไงเนี่ยคนพูดไปเยอะแล้วเยอะมากนะครับหลายๆช่องก็พูดไปหมดแล้วว่า มันดียังไงมันขี่แล้วมันเป็นยังไงนะครับแล้วทีนี้ทำไมผมถึงต้องพูดว่าด้านมืดนะครับ คนก็จะไม่พูดถึงว่าขี่ GS เนี่ยมีแต่คนว่าดีดีดีอะไรเงี้ยเพราะข้อเสียหรือสิ่งที่คน ไม่พูดถึงมันจะมีอะไรบ้างครับเอาง่ายๆผมเริ่มต้นจากรถผมเลยแล้วกันเป็นตัว นี้เป็นตัวที่ผมตั้งใจอยู่แล้วว่าผมอยากได้ตัวนี้คำว่าอยากได้ตัวนี้คือว่า ผมอยากได้ตัว จอเข็มนะครับ จอเข็มและ เป็นกุญแจนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมศึกษาหาข้อมูลมาแล้วว่า GS ตัวใหม่ๆเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องว่าถ้าเป็นตัวจอ TFT นะครับ กับตัว Keyless มันจะชอบมีปัญหาเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะ ถ้าดูแล เองก็จะยาก เงินไม่ถึงก็ยากนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเข้าศูนย์ซึ่งมันผมไม่ชอบรถที่มันต้องจุกจิกอย่างนั้นผมก็เลยมีความเจตนาว่าผมอยากได้รถที่มันเป็นตัวจอเข็มเท่านั้นอยากได้ตัวจอเข็มนะครับแล้วก็กุญแจเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานะครับ อันดับแรกนะครับไล่จากหัวมาปุ๊บ จอนะครับ หลายคนรู้คนขี่ GS จะรู้แต่คนที่ไม่ได้ใช้ GS หรือไม่ได้สัมผัสก็จะไม่รู้ว่าไอเนี่ย ซื้อมามันเป็นจอ เอาไว้ใส่แผนที่กามินนะครับซึ่งมันจะ ควบคุมด้วยสติ๊กอันนี้นะครับ นี่ที่มันหมุนได้นะครับ หมุนได้แล้วก็โยกซ้ายขวาได้มันเป็นจอยสติ๊ก ถามว่าเพราะฉะนั้นนะครับ อันเนี้ย ถ้าไม่มีจอนะครับสำหรับรุ่น LC เนี่ยรุ่นตัวนี้เนี่ยรุ่นจอเข็ม อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่มีผลอะไรกับในรถทั้งสิ้น มีไว้หมุนเล่นเวลาขี่แก้เหงาเฉยๆนะครับอันนี้มีไว้แก้เหงาเฉย ต้องซื้อ GPS ของ Garmin มาใส่ซึ่งมันก็เป็นชุดของมันนะครับ อันดับ2นะครับ ตัวชิลนะครับหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ บิดบ่อยๆบิดเล่นบิดหัวเนี่ยหักนะครับหักคามือนะผมบอกก่อนแต่อันนี้ยังไม่หักนะ แต่เพราะฉะนั้น บิดขึ้นบิดลง หักนะครับให้ระวังนะครับ ต่อไปนะครับ แต่นี้ไม่มีปัญหาก็คือว่า เขาบอกว่า GS ตัวใหม่เนี่ยคันเร่งเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ คนไม่พูดถึงว่าด้านมืดของมันคือเวลาคนออกทริปเนี่ย เขาต้องซื้อคันเร่งไฟฟ้าพกติดรถไปด้วย เพราะว่าถ้าเป็นตัวใหม่ๆเนี่ย มันอยากเสียเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับตัวคันเร่งไฟฟ้าพอเสียปุ๊บเร่งไม่ได้เข้า safe mode วิ่งได้แค่ 40-50 เพื่อเข้าศูนย์นี่คือเป็นสิ่งที่แบบ คนไม่ค่อยพูดถึงแต่ว่าก็เริ่มรู้กันเยอะแล้วแหละว่าใช้ GS เนี่ยคันเร่งไฟฟ้าจะมีปัญหานะครับแต่ถ้าเป็นตัวจอเข็มตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะ ปกติ สามารถออกทริปได้ยาวๆนะครับ ถัดมานะครับ เป็นปัญหาที่คนก็พูดถึงกันนะครับว่า เฉพาะตัวนี้นะครับ ตัวจอเข็มเนี่ยเขาบอกว่าแฮนด์มันจะสั่นนะครับ เวลาขี่เร็วๆมันแฮนด์จะสั่น ถามว่าสั่นที่ความเร็วเท่าไหร่ มันสั่นที่ความเร็ว200บวกนะครับขึ้น200เมื่อไหร่มันถึงจะสั่น เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมผมขี่รถไม่เร็วขนาดนั้นนะครับ เขาบอกว่ามันสั่นจริงสั่นแบบสั่นสะท้านอย่างเงี้ยสั่นอย่างนี้เลยแหละแต่ว่าไม่สะบัดไม่ส่ายเพราะว่ามันมีการสะบัดอยู่นะครับ คือไม่สะบัดไม่ส่ายแต่สั่นสะท้านนะครับเพราะว่า ช่วงล่างมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็มีกันสะบัดอยู่ตรงนี้นะครับเป็น telelever อย่างเงี้ยก็คือโช้คไฟฟ้าทุกอย่างปกติตาม GS ที่เขารู้กันนั่นแหละแต่เขาว่ามันสั่นที่ความเร็ว200นะครับ ซึ่งสำหรับผม ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่า ผมคงไม่ขี่ความเร็วขนาดนั้นแล้วก็เอาไปลองมาแล้ว วิ่งสัก170-80เนี่ยยังไม่สั่นยังปกติดีนะครับ ถัดมานะครับ คนเล่นบิ๊กไบค์นะครับสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ หลอดไฟนะครับ ไฟสปอตไลท์ซึ่ง นะครับ GS นะครับ GS ติดไฟมั่วๆไม่ได้นะครับ ติดไฟสุ่ม4สุ่ม5ระบบไฟมีปัญหาแน่นอนนะครับอย่างเช่นไฟของตัวนี้ ก็เป็น ของศูนย์นั่นแหละ ซึ่งมันจะโยงเป็นสายไฟโยงเข้ากล่อง เปิดที่ตรงนี้พอเปิดปุ๊บ ระบบการทำงานมันก็โชว์ที่หน้าจอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะติดแยกนะครับถามว่าติดได้ไหมติดได้แต่ว่า โอกาสที่เสี่ยงที่ระบบไฟฟ้าจะมีปัญหาหรือรวน เป็นไปได้สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นหลอดไฟสปอตไลท์เนี่ยติดเล่นก็ไม่ได้อีกติดของถูก มันก็ไม่สมกับรถอีก เป็นอย่างนั้นไปนะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของพวกอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ สิ่งหนึ่งที่ ไม่รู้ว่าทำไมถึงแพง อย่างการ์ดไฟหน้าอย่างคันนี้นะครับรีวิวเป็นรถผมแล้วกันการ์ดไฟหน้าวันเดลิตนะครับการ์ดสปอตไลท์ก็วันเดลิตนะครับ ไอ้กันในเนี่ยกันเครื่องเนี่ยก็วันเดลิตนะครับ อันนี้ของศูนย์ซึ่ง ทุกอย่างแม่งแพงหมดเลย ไม่รู้แม่งแพงเหี้ยอะไรแต่ก็แพง ทีนี้ผมไปลองสั่งไอ้ของ Shopee มา ไอ้พวกที่แบบใส่ต่อไฟต่อลิ้นต่อชิวอะไรเงี้ยกลายเป็นว่า มันใส่แล้วมันไม่พอดีแต่ถ้าของที่มียี่ห้อมีแบรนด์ใส่แล้วมันพอดีนะครับ อย่างกระเป๋านะครับ อันนี้ก็เป็นของ Kriega นะครับกระเป๋า Kriega ก็ ถ้าจำไม่ผิดของออสเตรเลียหรืออังกฤษก็ไม่รู้แหละมันจะเป็นกระเป๋าเป็น soft box คล้ายๆ Lowrider แหละแต่ว่ามันจะถูกกว่า ประมาณ 4-5 หมื่นนี่แหละ ก็เป็นเพจนะครับเพจซ้ายขวาเนาะมันจะเป็นประมาณนี้ ต่อไปการดูแลรักษานะครับสำหรับ GS นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า มันดูแลรักษา ไม่ใช่เขาบอกแล้วกันผมบอก มันดูแลรักษาไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าอย่างคันนี้ผมเอามาผมก็ service ของเหลวน้ำมันเครื่องนะครับเฟืองท้ายทำเองทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่เขาพูดถึงว่าทำไม GS เนี่ยเป็นรถที่เขาใช้วิ่ง touring ได้ทั่วโลกเพราะว่า ผมมองว่ามันเป็นอย่างนี้ ให้มองด้วยความที่ว่า น็อตทุกตัวนะครับ มันเป็น อย่างเงี้ยครับ มันเป็นหัวดาวเนาะหัวดาว แม้กระทั่งน็อตล้อนะครับ น็อตล้อก็เป็นดาวอย่างเงี้ย ซึ่ง เวลาเราพกเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวผม insert เครื่องมือให้ดูเราพกแค่เนี้ยครับ มันขันได้ทั้งคันนะครับ ขันได้หมดเลยนะครับ ซึ่งข้อดีของน็อตไอตัวเนี้ยก็คือ มันค่อนข้างแม่นยำก็คือหัวน็อตเนี่ยมันเข้าไปมันจะพอดีเป๊ะแล้วก็กรึ๊บเนาะแล้วก็เวลาขันเนี่ย ตามคู่มือนะครับของ GS ก็คือว่ามันจะต้องขันปอนตาม ที่เขากำหนดซึ่งแต่ว่าแน่นก็คือเอาแค่แน่นน่ะแต่ว่าไม่ต้องโหนเหมือนรถญี่ปุ่นที่เป็นน็อตหกเหลี่ยม แต่เขาเน้นการว่า น็อตแต่ละตัวต้องหยอด Loctite นะครับ ต้องหยอด Loctite เพื่อกันคลาย แต่ว่าน็อตพวกนี้ แน่นแน่นอนนะครับแล้วก็ การ service อย่างล้อผมก็ถอดเองเฟืองท้ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองนะครับ ชักเพลาข้างผมก็ชักมาเองมันไม่ยากเลยดูจาก YouTube เอาก็ มันไม่ได้ใช้ เทคนิคขั้นสูงอะไรมากคือถอดเฉยๆเนี่ยแล้วมันก็หลุดออกมาเลยนะครับ เป็นรถที่ service ง่ายมากนะครับ ผมบอกเลยว่าง่ายมากสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้ ไม่ว่าจะเป็น service เบรกเพลาล้อเฟืองท้ายนะครับเป็นรถที่ service ง่ายมากนะครับมันเลยกลายเป็นรถที่ว่าเวลาเขาออก touring ออกทริปไกลๆแบบว่า ข้ามโลกข้ามทวีปเนี่ย ฝรั่งเขาก็ใช้รุ่นนี้กันเพราะว่า หนึ่งแล้วมัน service ง่ายสองมันทนนะครับทำทีเดียวแล้วก็วิ่งกันยาวๆ เรื่องอะไหล่นะครับ เขาบอกว่า GS อะไรแพงจริงอะไร GS แพงจริงแต่ว่า อะไรมันไม่ได้พังง่ายๆนะครับ ซึ่ง ถามว่าอะไรที่แพงมันก็แพงทุกชิ้นนั่นแหละครับ แต่ว่าอะไรสิ้นเปลืองมันไม่ได้แพงเลยไม่ว่าจะเป็นพวก ไส้กรองอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้แพงน้ำมันก็ใช้ปกตินะครับเกรดอยู่ที่เราเลือกใช้ยางก็ใช้ เกรดของ หน้า19หลัง17หน้า120หลัง170ก็คือมันก็อะไหล่รถทั่วไปเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่าคำว่าแพงเนี่ย แพงด้วยว่าถ้าสมมุตินะครับ ถ้าสมมุติว่าปั๊ม ABS นะครับพังนะครับ ปั๊ม ABS ลูกหนึ่งก็เฉียดแสนนะ ซึ่ง ในชีวิตรถคันหนึ่งเนี่ยโอกาสที่ปั๊ม ABS จะพังเนี่ย อันนี้ผมพูดเลยนะ ปั๊ม ABS เนี่ย โอกาสพังอ่ะน้อยกว่ารถญี่ปุ่นด้วยซ้ำนะครับ รถญี่ปุ่นนี่มันมีหลายยี่ห้อนะที่แบบว่าต้องซื้อปั๊ม ABS สำรองไว้อะ แต่ GS ไม่ซวยจริงๆไม่พังนะครับ ปั๊ม ABS ไม่พังนะครับ ช่วงล่าง โอเคถ้าเกิดอุบัติเหตุชนขึ้นมา โอเคหนักหนาเอาเรื่องแหละต้องเข้าใจว่าช่วงล่างเขาแพงแต่ว่า ยี่ห้ออื่นก็ไม่ต่างกันนะครับ Africa Twin XADV Triumph ถ้าซัดหน้ามาเนี่ยโช้คหน้าคู่ละแสนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าอะไรแพง บิ๊กไบค์ยี่ห้ออื่นมันก็แพงครับ นะครับเพราะฉะนั้น ขี่ด้วยความระมัดระวัง ก็มันก็ช่วยได้เยอะนะครับ รวมถึงประกันภัยนะครับ ส่วน อะไร part อื่นๆก็ทั่วไปครับมือสองเพียบเลยเต็มประเทศไปหมดเพราะรถมันเยอะนะครับ ขยับมาอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือว่า มุมด้านมืดที่เห็นว่าทำไม เอาผมแล้วกัน เป็นความเห็นส่วนตัวผมเลยนะของผมเลยว่า ทำไมผมถึงเอา GS ถึงอยากขี่ GS นะครับก็เพราะว่า มันเป็นความคาใจอย่างหนึ่งว่า ผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนที่ผมขี่รถทัวริงเนี่ย ทำไมพวกขี่ GS เนี่ยหนึ่งมันขี่เร็วจังวะ มึงจะรีบไปไหนวะ สองคือทำไมมึงตึงจังวะมึงหน้าดึงตึงมากเลย พอนะครับ อันนี้ความคิดผมนะของผมนะผมไม่ได้หมายถึงทุกคนนะผมหมายถึงผมคนเดียวนะผมรู้สึกอย่างนั้น พอผมได้มา เป็นเจ้าของนะครับคันที่ผมซื้อนะผมบอกก่อนผมไม่ได้ยืมเข้ามานะผมสามารถพูดได้เต็มที่ก็คือผมจะด่าก็เรื่องผมเพราะรถผม พอผมได้ขี่เองนะครับ คือ GS เนี่ย ด้วยความที่ ช่วงล่างมันดีมากนะครับ มันดีมาก ความเร็วที่120 30 40เนี่ย มันรู้สึกมั่นใจและทำให้รถมันช้า มันช้าไปหมดขณะผมขี่ซ้อนกับแฟนเนี่ย140ก็เลยรู้สึกว่าก็ยังรู้สึกว่าทำไมรถมันวิ่งช้าจังวะแต่ดูหน้าจอหน้าปัด140เปิด GPS ดูก็140ทำให้รู้สึกว่าอ๋อรู้แล้วว่าทำไมพวกขี่ GS ขี่เร็วกันจังวะเพราะว่า ระบบช่วงล่างของรถมันดีมากนะครับ มันดีมากจนทำให้รู้สึกว่าวิ่งที่ความเร็ว 140 เนี่ย มันมีความมั่นใจและรู้สึกไม่เร็วนะครับซึ่งมันก็เป็นข้อดีของมันทำให้เราหายคาใจแล้วว่าอ๋อโอเคผมต้องขออภัยทุกคนที่บอกว่าทำไมพวกขี่ GS ต้องเร็วซึ่ง เขาอาจจะไม่อยากเร็วแต่รถมันเร็วเองน่าส่วนหนึ่งเนาะส่วนหนึ่ง ทีนี้ก็เลยบอกว่า กลายเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย GS เนี่ย มันไม่ใช่รถที่ออกแบบมาเพื่อวิ่งเร็วนะครับ คือเขาออกแบบมา รถเนี่ยมัน GS มันไม่ได้เร็วนะ200มันวิ่งได้นะครับรถ200กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรถแต่เครื่องมันวิ่งได้ แต่ว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้มันวิ่งดีเพื่อความปลอดภัย ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้วิ่งเร็วนะครับต้องมองตรงนี้นะเขาออกแบบมาเพื่อให้มันมีความมั่นคงและปลอดภัยในเรื่องของระบบเบรกช่วงล่างทั้งหมดนะครับเครื่องมันจะไปได้เท่าไหร่ช่วงล่างต้องรับได้เพราะฉะนั้น รถเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้เร็ว มันออกแบบมาให้ปลอดภัยแต่คนก็เลยไปขี่ให้มันเร็วแน่อันนี้นี่คือข้อหนึ่งที่คนขี่ GS จะต้องเป็นอย่างนั้นซึ่งพอได้เป็นเจ้าของมาขี่เองมันก็จริงอย่างที่เขาว่านะครับ อ่ะก็สรุปนะครับวิบากกรรมว่าด้านมืดของคนเล่น GS เนี่ย มันจะต้องเจออะไรบ้างครับก็ โดยรวมก็จะประมาณนี้หลักๆก็คือไม่มีอะไรถามว่า มันเป็นข้อเสียยิบยิบย่อยๆที่แบบจุกจิกคนอื่นเขาอาจจะไม่คิดอะไรแต่ ใดๆก็ตามนะครับผมบอกเลยว่าคนเล่น GS เนี่ย ปัญหาทุกอย่างแก้ได้ด้วยเงินครับ ผมบอกเลยเพราะว่า อู่นอกเยอะมากแล้วก็ BMW GS เนี่ย อะไหล่แพงจริงไหมอะไหล่แพงจริง นะครับแต่มันไม่เสียง่ายๆนะครับ อะไหล่หายากไหมไม่ยากเพราะเป็นรถที่ขายดีที่สุดในโลกนะครับ รถ GS เนี่ยมีอยู่ทั่วโลกนะครับอะไหล่เต็มไปหมดอะไหล่เยอะมากนะครับผมว่าอะไหล่เยอะกว่าพวกแอฟริกาทวินด้วยมั้ง หมายถึงอะไหล่มือสองนะอะไหล่มือสอง อะไหล่มือสองเยอะมากนะครับ service เองก็ไม่ยากนะครับอู่นอกก็เยอะนะครับ แล้วก็ทำเองก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าคนจะคิดว่าเล่น GS ต้องมีเงิน ถูกครับเพราะรถมันแพง ต้องมีเงิน แล้วถามว่าไม่มีเงินเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ ก็ต้องมี ทักษะ การดูแลรักษาทักษะช่างในเรื่องของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง service ของเหลวอะไรพวกนี้ แล้วก็การใช้งานรถว่า อะไรที่มันควรระวังแค่นั้นเองมันก็ใช้งานได้ปกตินี่แหละครับรถมันก็ไม่ได้เทวดาอะไรนะครับ ทีนี้ถามว่าขี่ดีไหมอันนี้ผมสรุปให้สั้นๆแล้วกัน จากที่ผมขี่รถ touring มานะครับหลายๆรุ่นนะครับ ผม อวยแล้วกันเนาะผมอวยแล้วกันว่า คนที่ขี่ GS แล้วนะครับเป็นเจ้าของนะไม่เอายืมขี่นะแบบเป็นเจ้าของเองเลยขี่เองออก touring เองจริงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะไม่กลับไปขี่รุ่นอื่น สำหรับสาย touring นะไม่นับว่ามี GS แล้วไปซื้อรถวิบากอันนั้นไม่เกี่ยวนะมันคนละประเภทกัน ซื้อ GS แล้ว รถ touring แบบนี้แล้ว ส่วนมากจะไม่ขี่รุ่นอื่นนะครับ เพราะว่า มันให้ความรู้สึกที่ มัน อย่างที่ผมพูดไปแหละมันจะอะไรนักหนาวะไก่รถรุ่นนี้พอได้ซื้อเองมาขี่เองผมก็เลยรู้สึกว่าเออว่ะไอ้คำว่าขี่เมฆอะไม่เกินจริงแล้วก็ด้วยความปลอดภัยด้วยความ ไม่นับว่าหล่อไม่หล่อนะแต่ด้วยความรถมันขี่ดีเกินไปที่แบบมันขี่ดีเกินไปที่จะต้องไปขี่รุ่นอื่นนะครับอันนี้ผมพูด อวยยับเลยแหละเอาง่ายๆแต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าคนขี่ GS แล้วจะรู้สึกว่ารถมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ช่วงล่างเบรกอะไรมันรู้สึกปลอดภัยไปหมดนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าไม่เหลือบากว่าแรงถ้าเป็นสาย touring นะเอาสาย touring รถ เราขี่ไกลๆขี่ยาวๆขี่นานๆออกทริปทีนึง 4-5-6 วันอะไรเงี้ย มีโอกาส ก็ หามาขี่ครับผมบอกได้อย่างนั้นแหละว่า ไม่ผิดหวังที่ลองเข้ามาในสัมผัสในการใช้ GS นะครับ แต่ก็หาดูดีๆแล้วรถที่เป็นไมล์ไม่ต้องเยอะมากแต่ว่ารถ touring ไมล์เยอะทุกคันนะครับไม่ต้องกังวล อย่างรถคันนี้ไมล์ก็หมื่นกว่าแต่ส่วนมาก 4-5 หมื่นนี่ถือว่าปกติสำหรับ GS นะครับ ประมาณนี้ครับ